สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาเจอกันกับเขยไทย-สะใภ้เม็กอีกแล้วนะคะ เจอกันกับนุ้ยอีกแล้วนะ หายไปเป็นเดือนอีกเช่นเคยก็ ไม่รู้ยุ่งอะไรนะคะ ยุ่งทำสวนยุ่งทำอะไรต่อมีอะไร แทบจะไม่ว่างเลยนะคะ แต่ว่า ก็กลับมาแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็ ค่อนข้างจะลงตัวเข้าตัวแล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องปรับ กับการใช้ชีวิต ก็ ปรับไหมก็ปกตินี่ก็ไม่ค่อยได้เป็นคนได้ออกไปไหนอยู่แล้วนะคะ ก็แต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราทำในช่วงที่หยุดนะคะ ก็มีกรีนเฮาส์มีนู่นมีนี่ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำบ้านทำนู่นทำนี่นะคะทำห้องน้ำนะคะทำบ้านก็ อะไรอะไรมันก็ไม่ลงตัวนะคะ ก็กลับเข้ามาใหม่แล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันนะคะ ก็ ช่วงนี้ที่ สถานการณ์ที่เท็กซัสนะคะ ไม่ค่อยดีเลยนะคะ เกี่ยวกับโควิดเนี่ย ตอนนี้นะคะ ก็เป็นรัฐที่ติดอันดับในการที่ว่า มีปริมาณการเพิ่มของผู้ติดเชื้อเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ เป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ก็วันหนึ่งนี่ที่เท็กซัสนะคะ ก็ ติดอยู่ 5,000 คนค่ะ 5,000 คนนะคะ ทั้งรัฐเลยนะคะ ที่เมืองนุ้ยนะคะ เล็กๆเนี่ย ประชากรแค่ 300,000 กว่าคนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ติดไป 215 คน โอ้พระเจ้า คือมันเยอะมากนะคะ มันเยอะมากแบบ จากที่เมื่อ 2 เดือนก่อนนะคะ ติดเพิ่มมาทีละ2 คน 3 คนนะคะ วันละนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เยอะมากๆเลยคือเขาตรวจปริมาณเพิ่มขึ้น วันแรกๆที่ตรวจอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีขึ้นมา 65 79 100 130 เมื่อวานนี้มา 215 ไม่รู้ว่าวันนี้จะเท่าไหร่อีกนะคะ ก็เลยแบบโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ของที่เริ่ม <laughs> ซื้อไว้นะคะ ก็เริ่มหมดเพราะว่าเราก็ ค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มหมดไปแล้วก็เลยวันนี้ได้ออกไปซื้อของ เริ่มกลับไปซื้อของมาเก็บไว้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องออกไปไหน นะคะ ออกไปซื้อของออกไปอะไรให้มันเยอะมากเกินไปนะคะ เป็นการเซฟตัวเราเองด้วย แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ก็ ทางเมืองที่นุ้ยอยู่นะคะเขาก็ออกกฎมาแล้วว่า ทุกคนต้องใส่หน้ากากถ้าไม่ใส่เนี่ยจะปรับนะคะ จะต้อง เจอ ticket นะคะ คนละ 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญก็ 30,000 30,000 กว่านะคะ 30,000 กว่าบาทเราก็ ดีใจค่ะที่เขาออกกฎมานี้คืออยากให้มีแบบนี้มานานแล้วเพราะว่าทุกคนมีแต่ ไม่ใส่ไม่ใส่กลัวนั่นกลัวนี่มันไม่ได้ช่วย ปกป้องตัวเราเองนู่นนี่นั่นคือต่างคนต่างคิดนี่ก็เลยแบบมองบน คิดเห็นแต่แก่ตัว บางคนก็ว่าไม่มีจะให้ทำยังไงโอ้ย ปัญหาเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะก็เลย แค่นี้คิดกันไม่ได้แหมผ้าสักผืนหนึ่งปิด จมูกปิดปากตัวเองเฉยๆนี่หาไม่ได้เลยเหรอ ก็เลยแบบเฮ้ย คือก็ปล่อยเขาไปใครเขาจะคิดอะไรไงถ้าไม่เจอกับตัวนะคะก็คงจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาใช่ไหมคะคือถ้าไม่เจอกับตัวก็คงจะไม่สำนึกคิดไม่ได้คิดซะว่ามันอยู่ไกลตัวเองซึ่งตอนนี้ ในเมืองเนี้ยค่ะคือมันมีบางกลุ่มนะคะเขาแยกเป็น zip code ก็คือเป็นรหัสไปรษณีย์ซึ่งในแถบที่นุ้ยอยู่เนี่ยมันมีหลายรหัสไปรษณีย์นะคะอย่างเขตที่นุ้ยอยู่เนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ128 คนที่ติดในเขตนุ้ยนะในเขตนุ้ยนะคะ ซึ่งก็โอ้ตายตาย128 คนติดเนี่ยมันกระจายไปแล้วเท่าไหร่ มันกระจายไปแล้วเท่าไหร่ก็คือ128 คนนี่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนกลุ่มหนุ่มสาวซึ่งพากันไปเที่ยวซึ่งพากันไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงอะไรเลยซึ่งคนกลุ่มนี้คือเขาแข็งแรงค่ะเขาแข็งแรง เขาไม่โชว์ออกมาหรอกว่าตัวเองติดหรืออะไรแต่ว่าเมื่อเขากลับไปบ้านคนในครอบครัวซึ่งต้องมีผู้สูงอายุมีพ่อแม่พี่น้องหรือไปพบปะญาติ ผลมันเป็นยังไงล่ะคะก็คือมันก็กระจายคนเดียวเนี่ยคือมันกระจายแบบสเปซได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือรอบด้านเลยอ่ะไม่รู้ว่ากี่คนจะติดเชื้อนะคะต่อหนึ่งคนที่ติดเชื้อแล้วเอาไปแพร่เท่านั้นเองก็เลยแบบ ตายแล้วตายแล้ว128คนคือเยอะที่สุดเลยก็เลยแบบ ตอนนี้คุณสามีออกไปทำงานด้วยนะของนุ้ยปิดเทอมค่ะช่วงนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็อยู่บ้านค่ะก็เลยได้มีเวลาทำสวนจัดการสวนนะคะ คุณสามีออกไปทำงานก็เลยย้ำนะคะให้แกใส่หน้ากากแกก็รู้ตัวนะคะแกก็รู้แกไม่ดื้อนะแฟนนุ้ยแกไม่ดื้อนะ แกใส่แล้วหน้ากากนะคะ ก็เนี่ยค่ะใส่มาแต่ละวันนุ้ยก็จะมาห้อยไว้นะคะแล้วก็จะซักแขวนแล้วก็ไปห้อยไว้ในตรงที่แกจะหยิบแล้วก็เอาไปใช้ให้แกไม่เคยลืมเลยนะคะแล้วก็นุ้ยเตรียมมา พวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว กระดาษเช็ดมืออย่างเงี้ยค่ะ เป็นฆ่าเชื้อโรคนะคะฆ่าเชื้อโรคฆ่าไวรัสนะคะ 99.9% นะคะแล้วก็มีสเปรย์แล้วก็มีเจลล้างมือ นุ้ยให้ติด ไว้ในรถเลยนะคะแล้วก็บอกว่าพยายาม ล้างมือตัวเองนี่ทุกๆ1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ปิดจมูกเพราะว่าที่คนทำงานด้วยคือมันก็มีไม่เยอะแต่ว่า เราก็ไว้ใจไม่ได้นะคะไม่ได้ทำงานอยู่แค่คนเดียวหรือ2คนนะคะถ้าปกติแกจะทำแค่คนเดียวหรือ2คนนี่ก็ไม่ห่วงอะไรนะคะแต่คราวนี้ มันทำคือคนหลายคน ก็4คน5คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาทำอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่ก็เลยว่าค่อนข้างเป็นห่วงก็เลยบอกแกว่าพยายามใส่หน้ากากแล้วกันนะ แล้วก็จะหยุดหาไม่ใช่ <laughs> จะหยุดหายใจถ้าจะพักหายใจก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ดึง หน้ากากออกแล้วก็ล้างมือตัวเอง ด้วยทั้งก่อนใส่แล้วก็เอากลับขึ้นแล้วก็ต้องล้างมือตัวเองนะคะพยายามจะจับหน้าจับตาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แกก็รู้ค่ะแกก็ดูแลตัวเองนะคะค่อนข้างดีเลยไม่ดื้อนะคะแล้วก็ผลจากการที่ไป ซื้อของมาวันนี้ช้อปปิ้งมานะคะ ปกติก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งเนี่ย คนไม่ค่อยใส่กันนะคะไปห้างเนี่ยจะเจออยู่แค่ประมาณ 30-40% ที่ใส่ นะคะไปซื้อของไปช้อปปิ้งนี่ ไปซูเปอร์นะคะ 30-40% เท่านั้นที่ใส่นะคะแต่ที่นี่เขาไม่มองแปลกนะคะคนที่ใส่หน้ากากก็คือเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกคนไม่มองว่าเฮ้ยนี่เป็นสัตว์ประหลาดนะ ไม่มีค่ะ ที่นี่เขาก็จะเป็นเรื่องธรรมดาก็คือสิทธิ์ของคุณที่จะใส่แต่ว่าที่เมืองอื่นนุ้ยไม่รู้นะแต่ที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องที่แบบว่าเหยียดกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะน้อยมากนะคะแทบจะไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่าที่นี่คนเม็กซิกันเยอะ ก็ แล้วก็เขาก็ยังเหมือนกับแบบแยกเป็นโซนการอยู่ของแต่ละ คนกลุ่มขาวเขาก็จะอยู่อีกโซนนึงอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่คละๆกันนะคะ มีทั้งคนผิวสีคนเม็กซิกัน คนผิวขาวคนเอเชีย คละกันไปหมดทุกที่เลยนะคะก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ เหยียดหรืออะไรนะคะแล้วก็ทุกคนก็ตอนนี้ พูดถึงตอนนี้ไป วันนี้นะคะไปซื้อของมาเนี่ย สังเกตแล้วนะคะเกือบจะ ก็ยังมีบางส่วนนิดหน่อยนะคะประมาณ 90% ค่ะที่ใส่หน้ากากแล้วนะคะวันนี้ 90% เลยนะคะที่ใส่เหลืออีก 10% บางคนนะคะแค่ นุ้ยเห็นประมาณ2คน3คนประมาณนี้ค่ะที่ไม่ใส่นะ2คน3คนเองนะคะที่ไม่ใส่แต่ที่เหลือนี่คือใส่หมดเลยนะคะคือเขาบังคับนะคะใครไม่ใส่ถ้าคุณออกจากบ้านคุณไปในที่ที่เป็นที่สาธารณะที่ที่มีคนนะคะคุณต้องใส่ บังคับนะคะคุณต้องใส่ไม่ใส่ก็ จะเจอนะคะ ถ้าตำรวจเห็นคุณโดนปรับนะคะ 1,000 เหรียญ ซึ่งเงิน 1,000 เหรียญที่นี่เยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ กว่าจะหามาได้ชั่วโมงหนึ่งการทำงาน 1 ชั่วโมงนี่ได้แค่ 10 เหรียญเองนะคะ ได้ประมาณแค่ 10 เหรียญเองนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> 1,000ถ้าคุณโดนปรับนี่ เท่ากับว่า คุณทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวันได้วันละ 80 เหรียญ คุณต้องทำงานมากประมาณ กี่วัน 11 วัน 11 12 วันนะคะ เกือบ 2 อาทิตย์ถึงจะได้ 1,000 เหรียญนะคะสำหรับนี่คือค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็โอ้ย ก็ดีใจค่ะที่เขาออกกฎมาอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่ดีใจที่ปริมาณคนติดเชื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็มาดูต่อไปค่ะว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน คือปริมาณโรงพยาบาลที่นี่จะรับได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่ง คนที่เขาไม่มีอาการนะคะเขาให้กลับไปอยู่บ้านไปกักตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าเขากักตัวเองไหม ก็ไม่รู้ว่าเขาออกไปข้างนอกไปหลั่นล้าไปอะไรไหมตรงนี้แหละค่ะ แฟนนุ้ยบอกไม่มีทางหรอกคนพวกนี้มันจะกักตัวอยู่ในบ้าน ไม่มีทางมันไม่มีฟังกันหรอก นี่ก็โอ้ยตายถ้างั้นก็เตรียมตัวระบาดหนักๆไปเลยค่ะ ที่เมืองที่อยู่ใกล้ๆกันซานโตนิโอนะคะ ตอนนี้คือเขามาออกมาเตือนแล้วนะคะสำหรับใครที่จะเดินทาง ไปที่ซานโตนิโอคือคุณไปได้แต่ว่าพยายามอย่าไปในที่แหล่งชุมชนแออัดหรือว่าที่ที่มีคนพลุกพล่าน คุณไปแล้วทำธุระเสร็จแล้วให้รีบกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่ซานโตนิโอเนี่ยคะ คนติดเชื้อตอนนี้คือ ยั้งไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็ที่ฮูสตันติดวันละ 800 คนนะคะ 800 คน มันไม่ใช่น้อยเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ย 800 คนเนี่ย แล้วที่นี่ 215 คนตายตายตาย คือปริมาณเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาแบบว่า อันนี้แค่ช่วงแรกเองนะคะ ช่วงแรกก็ยังควบคุมไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยแบบโอ้ยตายตายสงสัยต้องอยู่กับมันไปอีกไกล อยู่กับมันไปอีกนาน เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะคะ ก็ต้องพยายามระมัดระวัง ตัวเองมากขึ้น พยายามออกข้างนอกให้น้อยที่สุดนะคะ คุณสามีก็คือไปแค่ที่ทำงานนะคะ ไปแค่ที่ทำงานแล้วก็ให้กลับบ้าน แกก็ไปแค่ที่ทำงานแล้วก็กลับบ้าน อุ้ยยุง ไปแค่ที่ทำงานแล้วก็กลับบ้านเลยเท่านั้นเองนะคะ คือไม่ให้ไปที่ไหนเลย อาหารข้างนอกก็ซื้อกินน้อยมาก ถึงซื้อกินก็คือไปซื้อแบบที่เขาปรุงสุกร้อนนะคะ แล้วก็เอากลับมากินที่บ้าน ไม่ไปนั่งกินที่ร้านนะคะ แล้วก็คุณสามีนุ้ยจะไม่ให้ไปช้อปปิ้งเลยค่ะ ไม่ให้ไปช้อปปิ้งคือนุ้ยก็ไปรีบไปรีบไปซื้อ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 เสร็จแล้วก็กลับก็คือ ไม่ให้เกิน1ชั่วโมงค่ะ ถ้าซื้อของเยอะแต่ถ้าซื้อของแค่นิดเดียวก็คือไปเข้าไปอยู่แค่นั้นประมาณว่าซื้อของคือรีบรีบรีบจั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 บแล้วก็ ออกมาเลยค่ะ คือไม่เดินทะเลถลายดูนู่นดูนี่เรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่ค่ะ ก็รีบไปรีบกลับอย่างวันนี้ไปก็คือทำเวลา ซื้อของเยอะค่ะหมดไป200กว่าเหรียญคือของเก่ามันเริ่มหมดนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ออกไปซื้อที่ของเอเชียอีกนะคะ เพราะว่าน้ำปลาหมดนะคะซีอิ๊วขาวหมด ของหมดแล้วนะคะ ก็เลยต้องไปซื้ออีก ก็นี่ค่ะก็มาพูดคุยคืบหน้าแล้วก็มาบอกเล่า 90 กันหายไปไหนนะคะ ไม่ได้หายไปไหนค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็มารายงานสถานการณ์เมืองที่นุ้ยอยู่ให้ทุกๆท่านรับทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยนะคะ โอเคค่ะไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย